ด่วนน้ำป่าไหลหลากทะลักท่วมม.พะเยานักศึกษาหนีขึ้นหลังคาหอพักกันเพียบค่ะพะเยาระทึกน้ำป่าไหลหลากทะลักท่วมม.พะเยานักศึกษาหนีขึ้นหลังคาหอพักติดอยู่หลายคนจักรยานไหลลงลำห้วยไหลคันเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือในวันที่ 17 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์แจ้งเตือนเรื่องน้ำท่วมลงในกลุ่มสาธารณะชื่อข่าวเมืองจุนซึ่งมีสมาชิกกว่า 3.7 หมื่นคนโดยได้ระบุข้อความว่าด่วนม.พะเยาน้ำท่วมขณะนี้โซนหน้าม.พะเยาที่ติดลำห้วยมีน้ำป่าไหลหลากท่วมหอเป็นหลายหอ ซึ่งพะเยาระทึกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากทะลักท่วมม.พะเยานักศึกษาหนีขึ้นหลังคาหอพักติดอยู่หลายคนจักรยานไหลลงลำห้วยไหลคันเจ้าหน้าที่เร่งลงมือในพื้นที่การช่วยเหลือค่ะในตอนนี้ทางลือชาและทีมงานกำลังอพยพออกจากหอตอนนี้รายงานเบื้องต้นว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้ไหลลงลำห้วยไปหลายคันแล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพน้ำป่าไหลหลากท่วมซึ่งมีน้ำระดับสูงทำให้ประชาชนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาของพื้นที่พักอาศัยและมีจักรยานจมอยู่ใต้น้ำหลายคันค่ะซึ่งทางนี้มีรายงานได้ว่าน้ำป่าไหลหลากท่วมหอพักหน้ามหาวิทยาลัยพะเยามีเด็กติดบนหลังคาและในหอพักหลายคนกู้ภัยเข้าร่วมช่วยเหลือด้วยเหตุเกิดดินสไลด์น้ำป่าไหลหลากท่วมหอพักในช่วงเวลา 4 นาฬิกาของเช้านี้ค่ะสำหรับนิสิตที่ประสบอุบัติเหตุต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเช่นติดต่อในพื้นที่อันตราย โทรมาหาเบอร์นี้ได้นะครับจะประสานงานให้คนเข้าไปรับ 0898574887 หรือมูลนิธิรือชาโทรแจ้งชื่อและพิกัดให้ด้วยเบื้องต้นมหาวิทยาลัยเปิดหอพักในมอให้พักชั่วคราวค่ะ